อุดมคติไม่เหมือนกันปะอุดมการณ์
อืม แกเอาซอมบี้มาผสมกับหนัง
คุณ อุ้ย
อุ้ยพี่อาจเป็นเห
ผีไทยอ่ะ
พี่อยากเป็นเหรอหู
รอ โอ้
อุ้ย
อัดเป็นอัดคือเป็นน้องนนกุลถูกปะแต่
อ่า
อืม
ไม่อยากเป็นทหารสุดท้ายก็ต้องเป็นทหารแล้วกลับกลายเป็นว่า กลายเป็นซอมบี้
อ่า
ที่มาเจอกับพี่ แล้วการเมืองอีก
ก็เลิศเออ
ทหารอีก
เออ
ครอบครัวอีกดราม่าแน่ๆดูดูทรงแล้ว
เออ
ถ้าพี่น้องขนาดเนี้ย
มา
หลังจากที่เราไม่ react หนังมานาน ล่าสุดเนี้เป็นเทอมสามวันนี้มีหนังไทยเรื่องใหม่
เออ
เรื่อง
พร้อมยัง
พร้อมยัง
อยากดูแล้วเนี่ย
เรื่อง ช.พ.๑ สมรสมรภูมิคืนชีพ เออ
เหมือนเห็นแวบๆว่า
เป็นซอมบี้อ่ะ
เป็นผีอ่ะเออ
ใช่ซอมบี้ไทยอ่ะ
ได้
เราจะมารอดูเนี่ย
อ่าคน
ตัวอย่างเต็มมาแล้ว
จ้า
อ๋อ เป็นทหารญี่ปุ่นเหรอ
ไม่ทหารไทยนี่แหละ
นี่คนนั้นหน้าคุ้นๆเหมือนกัน
เรือรบญี่ปุ่น
อัด
พี่อัดพี่อัด
ได้ยกทหารขึ้นบกที่จังหวัดชุมพร
ยุวชนทุกคนต้องไปหมด มันเป็นคำสั่ง
ญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอญี่ปุ่นหรือไทย
ฉันเองก็ขัดไม่ได้
ไทย
เอาไปให้หมดบ้านเลยไหมอะ
ไทย
ชุดมันสมัยก่อน
ตายกันให้หมด
ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย
อ๋อ อันนี้คือชุดคนไทยเหรอ
กูไม่เคยเห็นมึงประจันหน้ากับปัญหาอะไรสักเรื่อง
กูไม่ได้อยากเป็นทหารเหมือนมึงกับพ่อ
กูแค่อยากกลับบ้านมากินข้าวเย็นที่บ้านกับแม่
อ๋อเหมือนอุดมคติไม่เหมือนกันปะอุดมการณ์
กับมึง
อืม
อุ้ยพี่อ่านดิพี่อ่านน่ารักว่ะ
เนาะ
ถูกกินไม่เหลือซาก
โอ้ยโอ้ยขาขานี่
ขาขาด
ชื่อ
อุ้ยแต่ภาพสวยมากเลยอ่ะ
ใช่โอ้ยโลสวยอ่ะ
ใช่ไหม
ถ้าไม่รู้นี่คือนึกว่าดินแล้วน่ะ
ใช่เอาไปกี่ใช่ปะ
เออ
จ๋าวจากพวกกับก้องเกียรติหู
โอ้
อุ้ย
เหมือนผีปอบเลยอ่ะ
ผีเหรอ คือมัน
โอ
มันเป็นยุวชนท้หารที่ไล่กินคนครับ
シャム国に選択の余地はない。我々と共に
ฉันไม่ชอบเรื่องนี้ร่วมกัน
อืม
任務を遂行。
หรือว่าจริงแล้วมันมาจากญี่ปุ่นเว้ย
หรอ
เออ
feel แบบเอามาทำเป็นแบบ
ไม่ไม่หมายถึง
ตอนนี้มันมีแต่คน แต่พูด
ซอมบี้อ่ะ
อ๋อ
โอ้
โอ้
พิธีกรรมอะไรอ่ะ
นนกุล
คือแกเอาซอมบี้มาผสมกับหนัง
อุ้ย
อุ้ยพี่อาจเป็นเห
ผีไทยอ่ะ
พี่อยากเป็นเหรอ
รอ
เออ
เมฆหนีไปกับกูเถอะมึงอย่าไปตายเลย
โอ้
เอ้า
ย
โหโคตรดีอ่ะ เออ
พี่น้องอ่ะ
เออ
ช.พ.๑ สมรภูมิสมรภูมิคืนชีพ
อื
หนึ่งสิงหา
มพี่อานะ
น่ากลัว
เอ้า
ไม่ไปทำไมหรอ
พี่อาจเป็นอะตอนคือตอนแรกอาจแบบอาจเป็นอาจคือเป็นน้องนนกุลถูกปะแต่
อ๋อ
อืม
อืม
ไม่อยากเป็นทหารสุดท้ายก็ต้องเป็นทหารแล้วกลับกลายเป็นว่า
อืม
กลายเป็นซอมบี้ที่มาเจอกับพี่แล้วการเมืองอีก
อืม
ก็เลิศเออ
ทหารอีก
เออ
ครอบครัวอีกดราม่าแน่ๆดูดูทรงแล้ว
เออใช่
ถ้าพี่น้องขนาดเนี้ย
อืม
อะเขาไม่ได้เป็นซอมบี้ตอนที่เป็นออกรบเหรอ
เออนั่นแหละเป็นช่วงนั้น
อ๋อแล้วคือซอมบี้คือมาจาก
อาจอะ น่าจะมาจากญี่ปุ่นที่เอามาที่อยู่ในตู้อะที่กล่องอะ
ญี่ปุ่น อ๋อ
ไม่แต่มันเป็นชุดคนไทยไม่ใช่หรอในญี่ปุ่นอะเอ้ยในในกล่อง
คือตอนเนี้ยอันเนี้ยไม่รู้ว่ามันเป็นชุดไทยหรือชุดญี่ปุ่นเว้ยเพราะมันมีไอชุดนี้อีกชุดหนึ่งเว้ยที่ตอนยิงอะ
の余地はない。
อาจจะเป็นชุดญี่ปุ่นเปล่าเพราะว่าเป็นกางเกงขาสั้นแต่ก็ไม่แน่ใจ
我々と共に任務を遂行。
เห็นปะมันมีสองมันมีสองฝั่ง
อันอันเนี้ยฉัน
ここに
อันเนี้ยญี่ปุ่น
ว่าชุด ญี่ปุ่น
選択の余地はない。我々と共に
คือเนี่ยเห็นว่ามันมีอ๋อ
อันเนี้ยฝั่งไทยแล้วญี่ปุ่น
ฝั่งไทยกับฝั่งญี่ปุ่น
อ๋อ
任務を遂行。
เนี่ยญี่ปุ่นถ้าชุดแบบเนี้ยญี่ปุ่นสี
อ๋อญี่ปุ่นคือสีน้ำตาลไทยสีเขียว
คิมตันตันคิมเออแต่แต่ก็น่าดูนะ
ใช่ใช่ใช่น่าดูแต่ก็น่ากลัว
เออ นี่ชุดสีอะไร
ชุดไทย
ชุดไทย
หรอเอ้า
อะอาจจะมี story
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านั้นอะไรอย่างนี้
แต่เราว่ามันต้องแฝงการเมืองอะที่เราพี่ถ้าพี่พี่โขมกำกับอะ
แผนการเมืองแผนสงครามมันเหมือนกับว่าเป็นอาวุธลับของ
เออของอีก
อีกประเทศ
นี่
ไป
หนึ่งอะไรเงี้ย
ไงเมื่อสงครามครั้งที่สอง
ออกกำลังปะทุสยามกำลังถูกลุกลาน
เออมัน เออมันคือโลก
อุดมการณ์ถูกถูกตั้งคำถามว่าถ้าหากพวกมันคือหนึ่งในครอบครัวเราจะต้องปกป้อง
ตอน
อ่
ใคร
อ๋อ
าก็คือถ้าคนในครอบครัวเราอะเป็นอี
เออ
ซอมบี้อะเราจะปกป้องใคร
อืม เราจะไปสู้มันได้เหรอซอมบี้อะ
ไม่แล้ว
เออไม่รู้ว่ะเผาเหรอไม่มันน่าจะมีทางพิธีกรรมไทยที่เห็นใช่ป่ะ
เออ อ๋อที่เหมือนพิธีพิธีกรรมอะไรสักอย่างใช่ปะ
เออ ใช่
อืม
ซึ่งตอนนั้นคนน่าจะไม่รู้ป่ะว่าอันนี้คือตัวอะไรป่ะ
เออ
อ๋อก็อาจจะ
คือจริงๆแล้วมันอาจจะคือซอมบี้นั่นแหละแต่คนด้วยความชาวไทยอะคิดว่าเป็นผีปอบปะเลยทำ
เออ
เออ
พิ
เพอสมัย
เออเออ
พิธีกรรมไล่เออ
ก่อน
เออเออเออก็อาจ
เข้าเมื่อไหร่นะหนึ่งสิงหา
เป็นเป็น feel แบบเป็น feel แบบผีฝั่งญี่ปุ่นผสมกับผีฝั่งไทย
อืม
เออ
โอ้
แล้วการเมืองอีก
ก็เลิศเออ
ทหารอีก
เออ
ครอบครัวอีกดราม่าแน่ๆดูดูทรงแล้ว
เออใช่
ถ้าพี่น้องขนาดเนี้ย
เห็นอีกคลิปหนึ่งชื่อว่ารายงาน
เออ ลาดตระเวน
การลาดตระเวน
ช.พ.๑
คิดว่าน่าจะเป็นคลิปโปรโมทก่อนที่ trailer จะมาเพราะว่า
ได้รู้เรื่องราวมากขึ้น
มา อ่าใช่มา เรื่องการหายสูญไปของยุวชน
ทางกองทัพได้รับโทรเลขจากจังหวัดต่างๆ ตั้งแต่เวลาสองนาฬิกา ว่าเรือรบญี่ปุ่นได้ยกทหารขึ้นบกที่จังหวัดสงขลาปัตตานี
แต่เขาเก่งนะโปรโมทแบบนั้นเป็นแบบข่าวสมัยก่อนเลย
อืม
ประจวบคีรีขันธ์
อืม
นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ชุมพร และบางปู
บางปูมันจังหวัดอะไรวะ
ส่วนทางบกได้เข้าทางจังหวัด
สมุทรปราการ
อ่า
พิบูลสงคราม ทุกแห่งดังกล่าวได้มีการปะทะสู้รบกันอย่างรุนแรง สมเกียรติของทหารและตำรวจไทย จนรัฐบาลไทยได้สั่งให้ทหารและตำรวจทุกหน่วย
ทหารหายตัวไป
หยุดการยิงปะทะชั่วคราว เมื่อเวลา 12 นาฬิกาโดยประมาณ
เอาไปทดลองปะ
เออมีสิทธิ์
จึงพบว่ามียุวชนทหารสูญหายไปทั้งสิ้นรวม
อ่า
12 นาย
นี่ไง
ก็เออนี่ไง
ต้องสงสัยสิ่งสิ่งที่ไปในนี่ในกล่อง
เออกล่องที่มันมีซอมบี้ออกมา
เออใช่เนี่ย
อ่า
ต่อไปนี้เป็นรายนามยุวชนทหาร
อุ้ย
12 นาย ที่ได้หายตัวไปในสนามรบหลังปะทะกับกองกำลังทหารญี่ปุ่น ซึ่งณขณะนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นหรือตาย
อ๋อมีอัดด้วยทาง
ทั้งนี้ยังได้รับรายงานว่าหลังลาดตระเวนตรวจดูความเสียหายในพื้นที่รบ ทหารของเราได้พบกับสิ่งมีชีวิตประหลาด
อืม
รูปร่างคล้ายมนุษย์
อืม
แต่ฆ่าไม่ตาย
เนี่ยในกล่อง
ฆ่าไม่ตายด้วย
เพื่อความปลอดภัย
อ้าวแล้วมันจะแล้วมันจะไอ้นี่ไงวะ
จึงขอออกมาตรการพึงปฏิบัติ
เอาแล้วมันจะตายยังไงอะ
น่าจะ
ตาม
เออทำไงอะ
เผาเราว่าเผา
ดังนี้ ห้ามมิให้ออกลาดตระเวนเพียงลำพัง
อุ้ยนนกุล
จงพกพาอาวุธปืน หรืออาวุธมีประกายไฟ
โอ้ยประกายไฟ
หากพบสิ่งผิดปกติ อนุญาตให้ยิงได้ ไม่มีความผิด
โอ้ยน่ากลัว
เออ
อยู่ให้ห่างจากบุคคลลักษณะต่อไปนี้ มีบาดแผลเหวอะหวะคล้ายซากศพเดินได้ มีในตาผิดมนุษย์
เมื่อกี้อัดตอนคนแรกเลยปะ
อัดเอออะ
ผู้กินสัตว์และคนเป็นอาหาร
มีในตาผิวมนุษย์พุ่งกินสัตว์และคนเป็นอาหาร
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง คุ้มครองให้ทุกท่านปลอดภัย
อัด
อัด
หรือเรื่องนี้มันดำเนินโดยอัดวะ
อัดเราว่าเราดำเนินด้วยโดยอัดกับนนกุล
อืมอืม
จบ
อืมสิงหา
แล้วว่ามันดำเนินโดยอัดกับนนกุลเว้ยเพราะมันเป็นพี่น้องกัน
อืมไม่หมายถึงว่าดำเนินไปทางอัดเป็นหลักหรือเปล่าแบบอัดซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
โค เออ อาจมีสิทธิ์เหมือนอาจเป็นจ่าฝูงอะ
อืมเออในภาพแบบอัดเป็นจ่าฝูงจริงๆแต่ก็อย่างที่สงสัยนั่นแหละคิดว่าสิบสองคนที่หายไปอะคือ
ไปทดลองไหม
โดนจับไปทดลองแล้วเอากลับมาหมายถึงว่าเอาโดนโดนจับไปฉีด
เออฉีดสาร
เซรุ่มให้เป็นซอมบี้แล้วก็มาแบบ
มาปล่อยเหรอ
มาปล่อย ใช่
หรือถูกอาจจะตอนที่ลาดตระเวนไง
อืม
ที่แบบมีการปะทะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันถูกจับไปนะตอนนั้นแล้วเหมือนญี่ปุ่นอาจจะตั้งรกรากนะตรงนั้นเลยก็ได้
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็เหมือนแบบไอ้นี่
อ๋อแต่ใน trailer เราเห็นภาพที่โดนขังด้วยนี่เหมือนซอมบี้โดนขัง
ใช่ใช่หรือนะนะเขาจับอะซอมไม่รู้ว่านะคือเขาจับมาซอมบี้มาหรือว่าจับมาก่อนแล้วค่อยเป็นซอมบี้ในห้องขังอะเข้าใจหรอปะ
เออ
เออแบบมาทดลองก่อนแล้วคนนี้ก็กลายเป็นซอมบี้แล้วอ่ะแล้วอาจจะหลุดหรือเปล่า
อืมอืมก็เป็นไปได้อีก น่าดูนะ
ใช่นะ
ก็ได้เข้าใจเนื้อเรื่องมากขึ้น
ก็เดี๋ยวกลับไปนะสามคนเหมือนเดิม เนี่ยจบแล้วเรียกหนังเรื่องช.พ.1 สมรภูมิคืนชีพก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับหนึ่งสิงหาคมเข้าทุกโรงภาพยนตร์แล้วก็ฝากช่องนี้ด้วยครับขอบคุณบ๊ายบาย
บ๊ายบาย.